สวัสดีครับ แถวมาบยางพร ลูกค้าแจ้งว่าไม่มีสัญญาณ <laughs> ผมจะวัดที่เครื่องจูนผมก่อนนะครับ เครื่องจูนสัญญาณมาไหม ปีหกสาม ปีหกสามนะครับ วัดจากเครื่องจูนปึ๊บ
เห็นไหมครอบครัวจะสุขสันต์แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ
โอเค วัดจากเครื่องจูน วัดจากเครื่องจูน อาการไฟไม่เข้าลูกค้า อาการไฟไม่เข้าครับผม ปีหกสามก็จะอยู่ที่สี่ปีเนาะ ได้สี่ปี คือถ้า แอล อี ดี ไม่ติดก็ดูได้เหมือนกัน แล้วเสียบไปนานๆปุ๊บ มันจะอุ่นๆ อันนี้คือเย็นเลย เย็นก็คือไฟไม่เข้านะครับ รุ่นใหม่จะเพิ่มมาก็คือ X รุ่นใหม่ อ่า รุ่นนี้จะเป็น เอส สอง เฉยๆ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ใหม่กว่า ใหม่กว่าจะเพิ่ม X เข้ามา
ดูอะไร
อ่า เท่าเดิม เท่าเดิมตัวนี้ ดู YouTube อีกรุ่นหนึ่ง ถ้า YouTube อีกรุ่นหนึ่ง ครับ เดี๋ยวนี้ทีวีก็ ดูได้อยู่แล้ว <laughs> ดูได้อยู่แล้ว <laughs> ครับผม อ่า ถ้ากล่องก็อีกรุ่นหนึ่ง ราคาก็จะสูงกว่านี้นิดนึง ลูกค้ารีโมททีวี โอเคครับผม มันตัดไปเลยเนาะ สุดไม่มีสัญญาณลูกค้า ฟึบ เลือกเขาเป็น ฟึบ อ่า เราใช้ เอช ดี หนึ่งเหรอครับ หนึ่งหรือสอง ฟึบ เอช ดี สอง ไม่ เอช ดี หนึ่ง ไม่มีสัญญาณ สองไหม เอช ดี สอง นะครับผม อ๋อ ครับ ไม่หนึ่งก็สอง เดี๋ยวถ้าลูกค้า ข้องใจว่าตัวนี้เสียหรือไม่เสีย อันนี้เราเสียบได้เลยครับผม เดี๋ยวมันโหลดของมันเอง ทีนี้เรามาลองกล่องได้เลย มันต้องโชว์โลโก้นะ อ่า <laughs> อันนี้คือคือเสียจริงๆ คือเราไม่เสียบสายสัญญาณมันจะต้องโชว์โลโก้ของค่าย
เป็นสีเขียว
<laughs> ครับผม มันต้องโชว์โลโก้ โอเค สรุปก็ ก็คืออายุการใช้งานของเครื่องนี้ได้สามปี ไปเจอ
พูดถึงใช้ได้ตลอดเลย
โอ้ยของเครื่องใช้ไฟฟ้าต้องเสีย ทีวีกี่เครื่องนะครับเนี่ย อันนี้กี่เครื่องแล้วเปลี่ยน
ซื้อมายังได้เปลี่ยนไม่ต้องได้ใช้หรอกเลย
อ๋อทีวีไม่ทีวีซื้อมา
ทุกวันนี้ใช้แต่โทรศัพท์
<laughs> เป็นอย่างนั้น แต่ว่าทีวีรุ่นนี้เพิ่งซื้อมา แต่ก่อนหน้านี้ไม่ใช่ตัวนี้ไหม
ใช่ใช่
เออนั่นแหละ <laughs> แพงกว่ากล่องตั้งเยอะเลย อ่า ตัวนี้ก็จะได้รีโมทใหม่นะครับผมให้เขาโหลดก่อน ประกันหนึ่งปีนะครับ มาตรฐานนะครับ ประกันหนึ่งปี ประกันฟ้าลงด้วยนะ ประกันหนึ่งปีบริการฟรีหกเดือนนะครับเดี๋ยวเขียน
มาเสียตอนเทียร์สเปนเนี่ยโอ้โหมากันหมดเลย รื้อเลยเร็วคืออะไรกับผม
<laughs> เสียเสียตอนนั้นเลยนะ
ไอ้เทียร์สเปนแล้วหลุดปากหายหมดเลย
เอ๊สเปนกับอะไรครับ
สเปนกับอังกฤษนี่
ดูได้เหรอครับ จานนี้ดูกับจานทึบไม่ใช่เหรอ
ดูไม่ได้ดูมา
ดูดู
มันจะโต
จริงๆยูโรดูไม่ได้นะกับจานนี้
เออมันจะเปิดเปิดดูไงเวลามันเปิดดู
อ่า อ๋ อ อืม
แล้วจะเสียบอะไรโตกับ
อ่า
โทรศัพท์อะไรกันนี่
โอ้
เสียตอนนั้น
โอ้
มันไม่มีไฟอะไร
ครับ บอลยูโรเขาถ่ายทอดผ่านจานทึบเขาเรียกว่าระบบ เค ยู Band อะไรเครื่องสองสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองแปดสามชิบจบขบวนการครับผม
ว่าดูแลครบเลยใช่มาได้ทั้งเรื่องหุ่น ติดตามพวกเราและรายการชาแนลมิวสิกเขาดาวได้
เรียบร้อยครับผมจบขบวนการนะครับ อาการไฟไม่เข้าสรุปก็คือ กล่องเสียนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับผม